เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำงานครอบแก้วกันนะครับ ครอบแก้วเป็นแบบตั้งบูชา หรือตั้งหน้ารถนะครับ เราก็เลือกนะครับชิ้นงานที่ เป็นรูปหล่อ นะครับทรงยาวๆจะสวยสำหรับงานครอบแก้วนะครับ แล้วก็ อันดับแรกนะครับ ให้เรา วัดพื้นที่ของฐาน ที่ใช้สำหรับล็อกตัวชิ้นงาน นะครับ ให้มันอยู่กะว่าอยู่พอดีแล้วก็ ให้หนากว่า ชิ้นงาน 1 มิล อย่างเช่น ฐานพระองค์นี้มีความหนาจากล่างขึ้นบนเนี่ย ประมาณ 4 มิลนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ เจ้าตัวแกนล็อกเนี่ย ประมาณ 6 มิล ครับเพราะตัวนี้มัน 4 มิลกว่า ใช้ 6 มิลในการทำตัวล็อกนะครับ เราก็ไปเจาะมาตามรูปแบบฐานของพระ นะครับถ้าชิ้นงานเป็นกลมอย่างนี้ ก็จะง่ายนิดนึง เราก็ไป ฉลุตามแบบกลมนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเราก็ฉลุเป็นสี่เหลี่ยมนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมีอะไรบ้าง มันก็จะมี ฐานล็อก แล้วก็ตัวนี้เป็นฐานด้านล่าง ก็จะใช้อะคริลิกประมาณ 6 มิลนะครับทำฐานด้านล่าง แล้วก็จะมีบล็อก ตัวนี้คือบล็อก ตัวผู้กับตัวเมียฮะ บล็อกตัวเมีย บล็อกตัวเมีย จะใช้อะคริลิก 4 มิลทำมันจะมีแรงกดที่ดีนะครับส่วนเจ้าบล็อกตัวผู้เนี่ย ใช้ 1.5 มิลก็พอ ทำไมถึงใช้บล็อกตัวผู้ 1.5 มิล นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมใช้แค่ 1.5 มิลก็พอในการทำบล็อกตัวผู้ โอเคนะครับในการออกแบบรูปแบบต่างๆเนี่ย ตัวนี้ผมจะดีไซน์ให้เขาโค้งๆคล้ายๆทรงเสมา มันอยู่ที่เราออกแบบเลยนะครับว่า เพื่อนๆชอบแบบไหน อาจจะชอบแบบทรงระฆังยาวดิ่งลงมาครอบลงมาหรือจะเป็นคล้ายๆใบเสมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็เอาพระ เอาชิ้นงานเรามาล็อก เข้ากับฐานตัวนี้ก่อน โดยเอาตัวนี้ไปปิ้งไฟ อย่างนี้นะครับ หาเศษอะคริลิก 1 มิลมาไว้รอหนุนด้านล่างด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ชิ้นงานของเราไม่แตะพื้นนะครับให้มีระยะห่างประมาณมิลหนึ่งนะครับเวลาเราเดินน้ำยาจะได้ง่าย โอเคครับปิ้งไฟเสร็จแล้วก็เอามาครอบลง บนอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็นำชิ้นงานของเรานะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่นะ แล้วก็หาอะไรมากดนิดนึงก็ได้อาจจะเป็นบล็อกเก่านะครับ บล็อกเก่าๆมากดไว้ครับ ส่วนรูด้านหลังนะครับผมเจาะไว้นะครับเป็นรูเล็กๆนะครับ รูตรงนี้ รูตรงนี้เล็กๆเนี่ยเจาะไว้ระบายไว้ระบายอากาศเวลาเดินน้ำยานะครับ คือไม่ให้เขาสนิทมากเกินไป โอเคเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินน้ำยา ครับ แล้วเราปล่อยให้เย็นเสร็จเราก็จะมาเดินใส่ เจ้าตัวฝาตรงนี้นะฮะ ดูนะครับ วางใบมีดครับ วางใบมีด สองด้าน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาสีเขียวนะครับในการเดินเพื่อให้ ความสวยมันกลมกลืนกันนะครับ บีบไปเลยครับ บีบน้ำยาไปเลยนะฮะ จุดเดียวให้เต็มไปเลยอย่างนี้นะครับ เต็มอย่างนี้ ตรงนี้ รูเขาก็จะระบายอากาศ ออกรูนี้นะครับมันก็จะไม่เกิดแรงเดือด นั่นเองนะครับ สักครู่นะครับทิ้งไว้สักครู่แล้วให้ข้าวเหนียวนิดนึงเดี๋ยวเรามาเติมปิด ไม่งั้นเดี๋ยว น้ำยา อาจจะมีปิ้นนะครับ ครับลองหนีบดูนะฮะ โอเค เสร็จ เข้านะครับ หลังตัวนี้เข้า มาดูด้านล่างกัน โอเคสวยงามนะครับดูด้านข้าง สัก1 นาทีเราเอาใบมีดออก นะครับ ค่อยๆดึงออก หนีบเข้าไป เยอะๆเติมเลยครับ เติมอัดเข้าไป โอเค เรียบร้อยดีครับ แล้วเราก็ไปกดฝา นะครับเพื่อเตรียมมาทำเป็นตัวครอบ มาดูวิธีการกดฝาต่อเลยนะครับ อะคริลิกที่ใช้ทำฝานะครับวันนี้ผมใช้ 1.5 มิลนะครับในการทำฝา ครับปิ้งอะคริลิกให้อ่อนๆนะครับแล้วก็ วางทาบลงไป บล็อกตัวเมียเร่ง กดนะครับกับแท่นกดบล็อกบ้านๆของเรานะครับหนีบซ้ายหนีบขวาแล้วก็เปิดลมนะครับถ้าท่านใดไม่มีลมแรงๆก็ใช้สูบเหยียบได้นะครับเหยียบแบบย้ำๆนะครับ แต่ถ้าตัวแอร์ก็ต้องเป็นตัวดันลมแบบแรงๆนะครับ ดันให้สูงๆเข้าไว้นะครับสำหรับงานเลี่ยมลักษณะนี้ให้เราดันให้นูนได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ งานออกมาจะได้เป็นกลมๆโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคไปกดอย่างนี้นะครับมา2ฝานะฮะ โอเคครับเรากดฝามาทั้งหมด2ฝา แล้วก็ไปตัดกรีดมาให้พอประมาณเหมือนเราเดินงานปกติเลยนะครับอันนี้พอดีผมใช้เลเซอร์ช่วยตัดนะครับลืมบอกไปเลยก็แกนกลางผมก็ลืมเอาออกมาให้ดูเมื่อ ช่วงต้นคลิปนะครับแกนกลางก็คือระยะภายในก็คือ ใช้เส้นเดียวกันกับบล็อกตัวเมียนะครับ มันจะได้กระชับกระชับภายในนะครับจะได้ไม่มีอะคริลิกยื่นออกมานะครับ แล้วก็ขอบนอกก็ตีขอบไปประมาณ6มิล ขอบด้านนอก ประมาณ6มิลนะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาเดิน ฝาเข้ากับแกนเลย นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะไม่เห็นแกนยื่นเข้ามาด้านนอกด้านในนะครับซึ่งมันจะทำให้งานมันมองมาแล้วมันจะเนียนกว่ากันนะครับอันนี้เราก็มาเดิน น้ำยาตามปกติเลยนะฮะเดินฝาหน้าเสร็จก็มาเดินฝาหลัง เดินน้ำยากันเลยครับ ปล่อยน้ำยาออกไป ยิงยาวไปเลยครับ เต็มเลยนะฮะ เดินพรวดเดียวเต็มไปเลยนะครับ ก็ให้เขาหนืด นิดหนึ่งนะครับหนืดนิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็ ทำการหนีบไล่หนีบนะครับ หนีบเสร็จแล้วก็ไล่หนีบนะ หนีบเบาๆนะครับเบาๆนะ ค่อยๆไล่หนีบไป จุดนี้ก็เติม เดี๋ยวงานชิ้นนี้นะครับผมจะ ทำข้างบนเป็น แนวหัวขุน เพื่อ แนวตั้งโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปเดินฝาหลังปกติเลยนะ ครับ พอเราประกบทั้งสองฝาเข้าหากันอย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็แต่งหัวบัวตามชอบใจได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะทำเป็น หัวขุนแหลมๆขึ้นไป ผมก็จะตัดเศษ อะคริลิก 5 มิล มาใส่ทั้งสองด้าน เพราะว่าเราต้องการความหนานะครับที่จะใช้ในการทำหัวขุนนั่นเองนะครับแต่ท่านใดไม่ได้ทำหัวขุนขั้นตอนนี้ก็คือข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปเลยนะฮะ แบบนี้ ช่วยนิดนึงนะครับ ก็ปล่อยน้ำยาเข้าไป น้ำยาเข้าไปเต็มเลย น้ำยาเข้าไปแล้วนะ ก็หนีบ ก็เอาตัวนี้ออก แล้วก็หนีบ ครับ หนีบตัวนี้ตัวหนึ่ง โอเคประกบได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอยพวกรอยที่ว่ามันประสานที่เป็นเส้นๆภายในตรง ระหว่างแกนนะครับเดี๋ยวมันก็หายนะครับ ทำอย่างนี้นะครับทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านเลย ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็มาเจียแต่งหูขนก่อนแล้วก็ด้านข้างก่อนนะครับ แล้วค่อย ตัดตรงนี้ทีหลัง ครับแต่งเบื้องต้นนะครับแต่งเบื้องต้นก็ได้ประมาณนี้ครับ คือเราไปเจีย ด้านข้างออกแต่งด้านข้างให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็อันนี้ผมแต่งเป็นหัวขุนลักษณะ ของการตั้งโชว์นะครับถ้าลักษณะที่แขวนจะไม่แหลมขนาดนี้นะครับ ก็เป็นทรง ตั้งโชว์นั่นเองนะครับ คราวนี้ตัวนี้เดี๋ยวจะไว้แต่งพร้อมฐานด้านล่าง ให้น้ำยาเขาแห้งสนิทกว่านี้ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ทำได้แล้ว คราวนี้การวัดที่จะเข้าไปในตัวชิ้นงาน มาดูว่าเราควรตัด ตรงไหนดี วัดเข้ามา จะเห็นได้ว่าชิ้นงานอยู่ที่ 3.2 เซนติเมตร นู่น เราเผื่อไปเลยนะ สวยๆก็คือประมาณ6มิล จากหัวชิ้นงานเนี่ย เผื่ออีกประมาณ6มิลก็ตก4เซนกำลังสวยนะครับ4เซนติเมตรกำลังสวยแล้วก็ มาวัด4เซนติเมตร ก็คือตัดตรงนี้ เราก็ใช้เลื่อยตัดเลยปุ๊บเดี๋ยวให้มันขาดมาเลย วัดยังไงใช่ไหมครับ นี้นะ4เซน4เซนประมาณนี้ ถ้าเราจะใช้จากด้านนี้มาก็ได้ในเมื่อเราเห็นจุดแล้ว เราเห็นจุดด้านนี้แล้วใช่ไหมฮะด้านนี้วัดจากรอยปากกามาก็11มิล11มิลแล้วก็มาวัดฝั่งนี้ นี้ จากรอยปากกามาเราก็ต้องตรงนี้11มิลก็ตรงนี้ นะฮะ คราวนี้อยู่ที่เราแล้วฮะ เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึง หาเศษอะไรก็ได้มา พัน ไป ตัดเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมา หาจุดแต่งเพิ่มเติม ได้ละ ไปเรื่อยมาเลยครับ เดี๋ยวเราค่อย ขัดเพิ่มเติมหาตำแหน่งนะครับ ได้แล้ว จะเห็นได้ว่ามันจะไม่ตรงนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะ เอียง <laughs> เราก็มาขัดแต่งตรงนี้ไงฮะไม่เห็นจะยากเลย ขัดกับกระดาษทรายแล้วก็แผ่นกระจกนะครับกระดาษทรายเบอร์320แล้วเราก็เอางานของเรามาขัด ค่อยๆขัดใจเย็นๆไป จะเห็นได้ว่า อะคริลิก 1.5 มิลที่ผมมาใช้ทำฝานะมันจะมีหน้าสัมผัสที่กว้างขึ้นการเดินน้ำยามันจะยึดเกาะได้ดีนะครับ ดีกว่าการใช้แผ่นอะคริลิก 1 มิลมาทำกระจกนะฮะ ขัดอย่างนี้นะครับไปเรื่อย แล้วเราก็มาเทียบดู ไม่ให้มันขยับโยกได้นะครับก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะฮะ นะครับก็เดี๋ยวลองมาเทียบดูนะครับ โอเค พอดีสวยครับ งานลักษณะครอบแก้วอย่างนี้อย่าให้ ด้านบนชิดกับตัวชิ้นงานมากนะครับจะดูอึดอัด ครับเข้าแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเดินน้ำยากันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นะครับ หนังยางสีชมพูนะครับ รัดเข้ามา วางแบบนี้ก่อนนะครับอ้อฐานให้บากเป็น ลึกเข้าไปนะครับให้หนังยาง เข้าได้นะครับ รัดเข้ามาอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึง นะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ดึงผ่านรูนี้ ก็มา ฝั่งนี้ ขั้นตอนนี้นะครับก็ ระวังนิดหนึ่งนะ ฮะ ได้แล้วนะเห็นไหมครับ พยายามให้ปุ่มของหนังยาง อยู่เสมอกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเสียบใบมีดเดินน้ำยา คราวนี้การเสียบใบมีดนะครับให้เสียบด้านหน้า กับด้านหลังอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการประสาน ขอบที่เป็นโครงสร้างของแกนตรงนี้ก่อนซ้ายขวาเนี่ย ผมต้องการยึดพวกนี้ก่อนเพราะงั้นวางใบมีดตรงนี้ เราก็งัดเข้ามาแล้วก็วางอย่างนี้นะครับ วางเข้ามา เก็บประมาณนี้ก่อน เริ่มใหม่ เยอะไป นี่ประมาณนี้เห็นไหมครับหนุนแค่นี้ก็พอนี่หนุนแบบนี้ ซ้ายขวานี้ก็เราจะเดินน้ำยาก่อนเพื่อนเลย โอเคครับ เราก็จะเดินน้ำยานะครับวางกับพื้นก็ได้นะครับ วางเดินตรงฐานตรงนี้ก่อนซ้ายขวานะครับ แตะนิดๆเห็นไหมครับ แตะทีละนิด นี่น้ำยาก็เข้ามาทำการประสานแล้ว เดินสองฝั่งตรงนี้ก่อน นิดเดียวนะเห็นไหมฮะ นี่เข้ามาแค่ประมาณ เซนเดียวนะฮะ น้ำยายังไม่โดนตรงนี้นะฮะ น้ำยาจะยังไม่โดนโซนนี้กับโซนนี้ แต่ประสานตรงนี้แล้วนะครับเพื่อที่เราจะให้เขาค่อยๆล็อกขวากับล็อกซ้าย ให้ได้เสียก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะเติมปิดเข้าไปนะครับ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเติมไปทีละนิดทีละนิด เห็นไหม น้ำยาวิ่งไหมครับค่อยไปทีละนิด ทีละนิด มาแล้ว มาแล้วก็เติมทีละนิด ไล่มาไล่มานะครับ ครับ แล้วเราก็ ค่อยๆเอาตรงนี้ออก เติมเข้าไป ค่อยๆดึงออก เติมเข้าไป โอเคครับ เราก็ ดูก่อนว่ามันมีการเลื่อนไหมนะครับโอเคเช็คแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเจียแต่ง ตรงนี้ เข้าไปเลยครับ แต่งไปเรื่อยๆเลยนะครับเอาให้ สวยๆ เจียเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับสำหรับงานครอบแก้วนะครับ หัวขุนนะครับสามารถวางตั้ง หน้ารถยนต์ก็ได้นะครับ ที่หิ้งพระของเราก็ได้นะครับเพิ่มความสวยงามนะครับกันน้ำ 100% นะครับ กันน้ำ 100% โค้ด ค่าเลี่ยมก็จะแพงนะครับงานลักษณะนี้ชิ้นนี้นะครับงานหัวขุนแบบนี้ราคาค่าเลี่ยมอยู่ที่500 บาทครับ500 บาท ถ้าไม่ใช่หัวขุนก็อยู่ประมาณ400นะครับแล้วแต่ ขนาด ของชิ้นงานของลูกค้าด้วยนะครับแต่ตอนนี้คิวแน่นนะครับยาวเอ็ดเลยนะครับก็ปิดรับงานเช่นเคยนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆใช้บริการกับช่างท่านอื่นก่อนนะครับ อันนี้ก็เน้นการสอนนะครับให้เพื่อนๆแล้วก็ลูกศิษย์นะครับได้นำไป ทำนะครับลักษณะนี้นะครับ